ถ้าพูดถึง badminton ในรายการแข่งขันโอลิมปิก 2024 นะครับ คู่ที่มีความหวังมากที่สุดก็หนีไม่พ้นคู่ผสมของไทยนะครับ ก็คือเหมือนสลับไทยก็คือคู่ผสม นั่นเองก็คือบาสกับปอป้อนะครับที่ จะได้ไปโอลิมปิกอย่างแน่นอน แต่ กติกาการที่จะ qualify ไปโอลิมปิกนะครับ ก็คือเขาสามารถส่งได้มากสุดประเทศละ 2 คู่ โดยถ้าประเทศไหนที่จะเข้าไปเล่น 2 คู่ต้องติด 1 ใน 8 ranking ของโอลิมปิก ที่เก็บคะแนนมาตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้ว และจะสิ้นสุดในเดือนมีนาคม ปีนี้นะครับผม นะอันนี้คือกติกาว่า คือแต่ละชาติสามารถส่งได้ นะครับ แต่ว่าถ้าจะได้ส่งได้ 2 ทีมต้องติด 1 ใน 8 เท่านั้นนะครับผมเรามาดูดีกว่าว่า 8 ทีม หรือว่า 8 คู่ที่เป็นตัวเต็งจะคว้าเหรียญในปีนี้เนี่ยเป็นใครบ้างนะครับผม แน่นอนครับ คู่มือหนึ่งของโลกคู่จักรวาลเจิ้งกับหวง ก็เป็นมือหนึ่งทั้งในอันดับ World Ranking แล้วก็ Olympic Qualify ในตอนนี้คะแนนค่อนข้างจะขาดลอยนะครับคะแนนเป็นแสนเลย ตีทิ้งห่างคู่ที่ 2 เป็นเกือบหมื่นคะแนน เรียกว่าไม่น่ามีปัญหาละสำหรับคู่นี้ได้ไปในฐานะมือวางอันดับหนึ่งของโลกอย่างแน่นอนครับผม คู่ที่ 2 นะครับ ที่ qualify จะเป็นคู่เก่งของญี่ปุ่น ก็คือยูตะวาตานาเบะกับอาริสาฮาชิโนะนะครับ ก็คือคู่นี้ เป็นคู่เก่งของญี่ปุ่นแน่นอนครับได้ไป แล้วก็ได้ไปในฐานะอันดับที่ 2ณตอนนี้นะครับ อันดับที่ 3 นะครับ เป็นจีนอีกคู่หนึ่งครับเฟิงกับหวงครับสองคนนี้ก็ใช้สิทธิ์เป็นจีนคู่ที่ 2 ที่ qualify เข้าไป ดังนั้นจีนคู่อื่นหมดสิทธิ์ครับ คู่นี้ก็คะแนนอยู่ที่ 3 เฟิงกับหวงเพิ่งจับคู่กันไม่นานครับ <coughs> น่าจะปีกว่าๆแต่ปีกว่าๆนี่คือต้องดูก่อนว่า ตัวหวงดงปิงคนนี้คือมาจาก เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกคู่ผสมในปี 2020 นะครับ ดังนั้นประมาทไม่ได้นะครับ คู่ที่ 4 ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเชยจองกับโชยองแจนะครับ ก็คือ 2 คนนี้ก็คือเป็นคู่เก่งของ เกาหลีที่เพิ่งได้แชมป์โลกปีที่แล้วไปนะครับผมก็ผ่านเข้ารอบไปได้ 4 ทีมละมาดู 5 ทีมนะครับ ดูอีก 4 ทีมนะครับที่เป็น qualify นะครับ ก็ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับที่ 5 นะครับ เป็นคู่ของไทยนะครับป้าป้อเดชาพลกับบาสนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ดิส ก็ qualify เป็นคู่ที่ 5 คือคะแนนอยู่ที่ 5 นะครับ ก็ได้ไปอย่างแน่นอนในฐานะมือหนึ่งของประเทศไทย ส่วนคู่คะแนนอยู่ที่ 6 นะครับแล้วก็ qualify ในเป็นประเทศที่ 2 ที่สามารถ พา 2 คู่ได้ไปก็คือคู่ของคิมกับจองนะครับ คู่นี้ก็คะแนนอยู่ที่ 6 ครับ ก็ได้ไปอย่างแน่นอนทำให้มีจีนกับเกาหลีเนาะที่สามารถพาตัวเองพา 2 คู่ไปได้นะครับ ส่วนคู่ที่7ครับน่าเสียดายแทน คือคะแนนอยู่ที่ 7 แต่ว่าจีนใช้โควต้าไปครบละ ดังนั้นคู่วยาชินที่ชิงกับบาปาป้อนในการอินเดียโอเพนฟาวครับไม่ได้ไปในรายการนี้นะครับทำให้คู่ที่ qualify เป็นอันดับที่ 7 คือเป็นคู่ของ ฮ่องกงนะครับส่วนคู่ที่คะแนนอยู่ที่ 9 แต่ qualify เป็นที่ 8 คือเป็น เฉินกับโต๊ะของมาเลเซียที่เพิ่งแข่งกับบาสปอป้อในรายการ Thailand Master ไปนะครับผมอันนี้ก็ครบ 8 คู่ที่คิดว่ามีโอกาสลุ้น โอลิมปิกนะครับมีลุ้นเหรียญโอลิมปิกมากที่สุดแต่ ก็ประมาทไม่ได้นะคือถ้าที่ 10 ของถ้าญี่ปุ่นอยากไปอีกคู่หนึ่งคู่ที่อยู่ที่ 10ครับต้องไล่ขึ้นไปอยู่ที่อันดับ 8 แทน คู่ของฮ่องกงนะครับก็ถามว่ามีโอกาสไล่ได้ไหมครับคะแนนก็ทิ้งห่างไม่มากนะครับก็มีโอกาสอยู่นะครับผมโดยส่วนตัวคิดว่ายังมีโอกาสอยู่ที่ ญี่ปุ่นจะได้อีกคู่หนึ่งนะครับแล้วมาดูความเป็นไปได้ของการที่จะคว้าเหรียญโอลิมปิกว่าแล้วทำไมต้องอยู่ใน1ใน8ใน4อะไรอย่างเงี้ยครับก็หมายความว่าถ้า8คู่ที่ qualify เข้าไปเป็น8คู่แรกนะครับที่เป็น1ใน8การันตีได้ว่าถ้าชนะเข้าไปในรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ ทั้ง8คู่นี้จะไม่เจอกันเอง ดังนั้น มีโอกาสสูงถ้า เข้ารอบไปเข้ารอบ16นะครับก็มีโอกาสที่จะเข้า8สูงเนื่องจากใน8คู่นี้จะไม่เจอกันเองนะครับผม ก็ ของเราก็มีโอกาสนะครับที่จะเข้า8สูงแล้วอย่างที่บอกคือ การแข่งขันโอลิมปิกคือเขาไม่อนุญาตว่า เอาประเทศที่เก่งคัดเข้าไปหมดอย่างนี้ครับเขาให้แค่ประเทศละ2ดังนั้นคู่ที่ตามมาที่เหลือก็จะไม่ได้เป็นคู่ top ๆอย่างจีนอย่างเงี้ยจีนก็ไปได้2คู่แล้วก็ไม่เจอคู่เล็กคู่น้อยของจีนที่แบบเก่งหรือว่าคู่ญี่ปุ่นคู่เล็กคู่น้อยที่แบบ เก่งๆอย่างนี้เราจะไม่เจอนะครับเกาหลีก็ใช้ไปครบละดังนั้นเราจึงไม่มีคู่แข่งมากโอกาสที่จะเข้า8เลยดีนะครับ แต่ถามว่าณตอนนี้ บาสปอป้ออยู่ที่4อยู่ที่5นะครับปลอดภัยไหมนั่นแปลว่า ถ้าเป็นไปตามนี้นะครับถ้าคะแนนไม่ขยับตามนี้นะครับแปลว่าในรอบ8ทีมสุดท้ายปอป้อกับบาสนะครับจะต้องเจอคู่1 1 ถึง 4ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคู่ไหนนะสิ ถ้าเจอคู่มือหนึ่งของโลกก็แย่เลยอะถ้าเจอคู่มือสองก็อันตรายอีกเพราะว่าเราเคยตกรอบเพราะเขาถ้าเจอคู่มือสามเราก็แบบโหสูสีเอาจริงก็คือ ถ้าเป็นไปได้นะครับในรายการ ทัวร์ยุโรปที่จะถึงนี้ที่จะเริ่มปลายเดือนกุมภาก็อยากให้บาสปอป้อแซงคู่ของ เชโยจองกับ เชโยแจของเกาหลีให้ไปอยู่ที่4ให้ได้นะครับก็จะมีโอกาสเข้าไป semi-final สูง ก็ห่างกันอยู่ 6,000 คะแนนถามว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับก็รอลุ้นขอให้ทำให้ได้แล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวนะครับคือก็แน่นอนว่าเราเชียร์ โดยส่วนตัวนะครับเชียร์ไทยอยู่แล้วอยากให้ไทยได้อันดับได้เหรียญสักทีเพราะว่าไทยไม่เคยได้เหรียญจากรายการ โอลิมปิกอยู่แล้ว เลยสักครั้งเลยนะไม่เคยได้เหรียญได้เลยนะครับแล้วบาสปอป้อคือความหวังจริงๆนะครับบาสปอป้อคือคู่ ผสมคู่แรกของไทยนะครับที่ได้เหรียญ ทองในรายการชิงแชมป์โลกนะครับ ไม่แค่นั้นนะครับได้รายการ 1,000 คือรายการที่เป็น World Tour ใหญ่ที่สุด3รายการติดนะครับในปี 2021 มั้งหรือ22 21ครับ21ครับ ได้3รายการติดนะครับ เป็นคู่ที่ เรียกได้ว่าผลงานดีที่สุดในบรรดานักกีฬาไทยแล้วก็ฟอร์มดีที่สุดนะครับก็ ในทุกประเภท2คู่นี้คือเรียกว่าฟอร์มเสถียรที่สุดนะครับแล้วในปีนี้บาสปอป้อนะครับปีนี้ มีมาทั้งหมด4รายการบาสปอป้อแข่งไป3รายการได้แชมป์มา2รายการก็คืออินเดียโอเพ่นกับ Thailand Master เรียกได้ว่าฟอร์มเราก็ร้อนแรงแล้วก็ดูมีความหวังสุดๆนะครับ ก็ โดยส่วนตัวมองว่าบาสปอป้อคือความหวังอันสูงสุดของ การแข่งขัน badminton ใน โอลิมปิกครั้งนี้ของไทยนะครับไม่ใช่ว่าวิวหรือว่าน้องเมย์รัชนกไม่ดีนะครับแต่ต้องยอมรับว่าวิวอ่ะ ชายเดี่ยวอ่ะคือ1ใน16คนคือมีโอกาสผลัดกันแพ้กับผลัดกันชนะครับยกเว้นวิกเตอร์ไว้สักคนแล้วกันที่แบบอาจจะดูเหนือกว่าคนอื่นแต่วิวก็แบบสูสีและแพ้เสมอแพ้หรือว่าชนะคู่ top 16หรือ top 20อยู่เป็นประจำนะครับก็เลยแบบทำให้ มันต้องลุ้นเป็นหน้างานเป็นวันๆไปนะครับฟอร์มไม่ค่อยเสถียรส่วนน้องเมย์ก็ต้องยอมรับว่าน้องเมย์ตอนนี้ไม่อยู่1ใน8ก็อาจจะยากนิดนึงแต่ก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็เลยทำให้บาสปอป้อเป็นความหวังโดยส่วนตัวคือหวังมากที่สุดกับคู่นี้ นะครับว่าจะทำผลงานได้ดีที่สุดแล้วก็มีโอกาสคว้าเหรียญนะครับ ถ้าเราไม่อยู่1ใน4ก็ รอบ8รอบ quarter final หรือว่ารอบ8ทีม8คู่สุดท้ายอ่ะเราก็ต้องเจอ1ใน4ก็อาจจะต้องวัดไปเลยอะเจอ1ใน4แบบเอาวัดไปเลยแล้วกัน ถ้าโอกาสถ้ามันเป็นของเราก็เราก็อาจจะเอาชนะเขา อาจจะชนะ1ใน4ได้แล้วก็แบบเข้าไปก็จะถือว่าง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับก็แบบ ก็จะทำให้ถ้าเขาได้มันถ้ามันเป็นเวลา ของเรามันก็จะได้แต่ถามว่า บาสกับปอป้อ1กับคู่1ใน4เคยชนะมาไหมเคยชนะมาหมดครับเคยชนะมาทุกคู่บาสปอป้อเคยชนะทุกคู่ในโลกนี้มาแล้วที่เป็นคู่แบบ top นะครับที่เจอกันเคยชนะมาหมดแล้ว ดังนั้นมีโอกาสครับที่เราจะคว้าเหรียญในครั้งนี้ แต่ถ้าพูดถึงว่า ถ้าไม่ใช่บาสปอป้ออยากให้ใครเป็น แชมป์โอลิมปิกนะครับโดยส่วนตัวคือเจิ้งกับหวงครับอยากให้เขาสมหวังสักทีเพราะว่ารู้สึกว่าเขาอกหักอย่างมากมายนะครับเพราะว่าเขาได้รายการ World Champion คือแชมป์โลกมาประมาณ3ครั้ง World Tour Final นับไม่ถ้วนรายการ 1,000 นับไม่ถ้วน เป็นมือหนึ่งประมาณ200 week แล้วก็เป็นมาหมดทุกอย่างขาดอย่างเดียวคือขาดเหรียญทองโอลิมปิกเพราะว่าคราวที่แล้วเขาได้เหรียญเงินนะครับก็ถ้าไม่ใช่บาสปอป้อก็ขอให้เป็นเจิ้งกับหวงโดยส่วนตัวเชียร์แล้วก็ชอบสไตล์การเล่นของคู่นี้ที่เข้าขากันได้ดีนะครับ ส่วนของไทยก็เชียร์สุดใจอยู่แล้วอยากให้บาสปอป้อได้เหรียญทองนั่นแหละแต่ถ้าไม่ได้เลยขอเอาเหรียญใดเหรียญหนึ่งแล้วกันสู้นะครับบาส